أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ ตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺ พี่น้องครับ ทุกๆครั้งนะครับที่เราอ่านอัลกุรอานนะครับขอเราอ่านด้วยความตั้งใจขอด้วยอ่านให้เราอ่านเนี่ยด้วยความที่มีหัวใจที่ อยากจะได้ ผลตอบแทนอยากจะได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะว่าอะไรเพราะอินนามัลอามาลุบินนิยาตนะครับเราจะอ่านเป็นแฟชั่นเอ้ยแหมเราไปทำอุมเราะห์ทั้งทีเขาลุกไปไปละหมาดซุโบฮ์ที่มัสยิดฮารอมแล้วเขาก็นั่งอ่านกุรอานกันเต็มไปหมดเลยไอ้เราก็อยากจะกลับ เห็นแล้วก็กลับไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอานั่งอ่านซะหน่อยแล้วกันอ่าไอ้นั่งอ่านสักหน่อยของเรานี่แหละ มันทำไม่ให้ไม่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้บุญ นะเพราะว่าอะไรเราไม่ได้เนียดว่าเราจะอ่านเพื่ออัลลอฮ์แต่เราอ่านเพราะอะไร กลัวเขาจะว่าเอาโอ้โหอุตส่าห์นั่งเรือบินมาเสียเจ็ดแปดหมื่นแต่อะไรละหมาดแล้วก็กลับบางคนหนักกว่านั้นละหมาดในห้อง นะละหมาดซุโบละหมาดอะไรไม่ไปมัสยิดฮารอมโอ้คนมันเยอะคนมันโอ้โหแน่นไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหว ละหมาดที่ห้องพอละ นะนะอุตส่าห์เสียสตังค์เสียค่าเครื่องบินไปแล้วก็ไปละหมาดอยู่ในห้องนะครับนะก็ไปละหมาดเถอะพี่น้องนะครับไหนๆเราก็อะไรเราก็เสียเวลานะ เสียงานเสียการไปแล้วสองอาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับก็ไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ไปแสวงหารางวัลที่อัลลอฮ์ตะเตรียมไว้ให้ละหมาดที่มัสยิดฮารอมดีกว่าละหมาดที่สุเหร่าบ้านเราแสนเท่า นะพี่น้องก็เอาหนึ่งแสนหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปี นะลองดูซิมันได้กี่ปีแสนวันเนี่ย สองร้อยกว่าปีพี่น้อง นะไปละหมาดที่มัสยิดฮารอมหนึ่งวันเท่ากับละหมาดที่บ้านเราสองร้อยกว่าปีใครมันจะมีอายุถึงสองร้อยกว่าปี นะครับในคนในยุคเราเนี่ยนะแปดสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสิบนี่ก็ละหมาดไม่ไหวแล้ว นะละหมาดแบบนั่งมองเอาละนะรุกัวไม่ได้ยืนไม่ได้สุญูดไม่ได้แล้ว นะครับ หลายๆคนเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นละหมาดที่มัสยิดฮารอมหนึ่งวันเนี่ยได้ ดีกว่าละหมาดที่บ้านเราสองร้อยกว่าปีแล้วเราจะไปนอนอยู่ในโรงแรมทำไม นะก็เตือนกันพี่น้องเห็นว่าตอนหลังๆนี่การทำดีลิลละพวกเราชอบไป ไปทำอุมเราะห์กันเยอะๆปีๆหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากว่าไหนๆไปแล้วก็ไปตักตวงความดีกันนะ อย่าไปนอนอยู่เฉยๆว่าฉันทำอุมเราะห์แล้วฉันตะวาฟแล้วสะแอแล้วจบ นะที่เหลือฉันรอช้อปปิ้งอย่างเดียวซื้อของกลับมาฝากลูกฝากหลานฝากคนนั้นคนนี้ โดยลืมไปว่าอะไรแน่ไหนเราไปแล้วนะครับเราก็พยายามทำอามันให้มันเยอะที่สุดทำให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทั้งหมดนั้นทำเพื่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ้าวย้อนกลับมาในเรื่องของเราที่อะไรอายะที่บอกว่าวะลาตุสอาลุอันอัศฮาบินญะฮีมอันนี้เป็นอะไรเป็นกิรออะห์ที่คนส่วนใหญ่อ่านกันบรรดาซอฮาบะห์ส่วนใหญ่อ่านแล้วก็มีบางท่านอ่านว่าวะมาตุสอาลู อันอัศฮาบินใช้คำว่ามาแทนคำว่าลาหรืออย่างอิบนุมัสอูดบอกว่าวะลัมตุสอาลู ทั้งสามสามสำนวนสามสำเนียงเนี่ย นะครับความหมายเดียวกันแปลว่าอะไรท่านจะไม่ นะไม่ถูกสอบสวนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับชาวนรกว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธเจ้า นะครับจะไม่ถูกสอบสวนหน้าที่ของเรามีอะไร หน้าที่ของนบีคือสอนอย่างเดียวบอกกล่าวเตือน นะครับไม่ได้มีหน้าที่บังคับให้ใครมาเป็นมุสลิมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหน้าที่นบีบังคับให้เป็นมุสลิมแล้วก็นบีบังคับหมดแหละนะครับแต่นบีไม่มีหน้าที่ต้องบังคับนะครับบังคับใครไม่ได้ นะครับเสร็จแล้วมันจะมีวะกอรออัลอาคอวะกอรออาคารูนแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะอ่านต่างกันอ่านว่าวะลาตัส ตัสอัลไม่อ่านว่าวะลาตุสอัลแต่วะลาตัสอันอัลอัศฮาบินญะฮีมบิฟัตฮิลตาอะลันนะฮ นะวะลาตัสอัลแปลว่าและอย่าได้ถาม นะถ้าอ่านแบบคนส่วนใหญ่อ่านซอฮาบะห์ส่วนใหญ่อ่านอ่านว่าและแปลว่าและเจ้าจะไม่ถูกสอบสวนแต่เนี่ยวะลาตัสอันนี่อีกิรออาหนึ่งนะครับบอกว่าวะลาตัสอันอันอัศฮาบิลญะฮีมบิฟัตฮิลตาอะลันนะฮ์แปลว่าและห้าม ห้ามถามและอย่าได้ถามถึงชาวนรกไอลาตัสอัลอัลฮาลิฮิมแปลว่าอะไรอย่าได้ถามถึงสภาพของชาวนรก นะอัลลอฮ์ห้ามถามแล้วมันอะไรล่ะอยู่ๆมาว่าอย่างนี้กะมากอละอับดุลรอซาก อัคบารนะซารีอันมูซาบินอุบัยดะบินมุฮัมมัดบินกะอัลกุรซี กาลกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้เป็นหะดีษเลยนะ บอกว่าอะไรท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าไลตะชะรี มาฟะอะละอะบะวายะไลตะชะรีมาฟะอะละอะบะวายะไลตะชะรี มาฟะอะละอะบะวายะแปลว่าฉันนี่อยากจะรู้เหลือเกินว่าพ่อแม่ของฉันน่ะเป็นยังไง นะพูดซ้ำอย่างเงี้ยมีพูดซ้ำอย่างเงี้ย นะ แล้วยังไงล่ะฟานุซิลัตวะลาตุสอาลุอันอัศฮาบิลญะฮีม วนบีบ่นอย่างเงี้ยบอกว่าอยากจะรู้เหลือเกินพ่อแม่ของฉันน่ะเป็นยังไงบ้างพ่อแม่ของฉันเป็นยังไงเหรอ นะครับอัลลอฮ์ประทานอายะนี้ลงมาเลยบอกว่าอย่าได้ถาม นะอย่าได้ถามถึงสภาพของชาวนรกชาวนรกญะฮีม อ้าวก็แสดงว่าฟามาซะกะรอฮุมาฮัตตาตะวัฟฟาฮุลลอฮ์เมื่อมีอายะนี้ถูกประทานลงมา นบีไม่เคยพูดถึงพ่อแม่อีกเลย จนกระทั่งนบีนั้นจากไป นะรอวาฮุอิบนุจารีด อัน อาบีกุรอยอันวะกียะนะครับแล้วก็อะไรหะดีษนี้นะ รายงานได้โดยท่านอิบนุจารีดแล้วก็บอกว่า กอละกุรตุบีนะท่านอิหม่ามกุรตุบีอธิบายว่าอะไรฮาซากามายุกอลาตุสอัล อันฟูลานินไอกอดบะลกฟาวกมาตะฮซับ นะท่านกุรตุบีบอกว่าวะลาตัสอันตรงนี้แปลว่าอะไร บอกว่าอย่าได้ถามเพราะว่าอะไรเพราะ ความผิดของพวกเขานะมันใหญ่หลวงนะ นะนี่คำอธิบายหนึ่งเวลามีคนอ่านเป็นวาลาตัสอันเนี่ยมีหะดีษมาอธิบายด้วยนะว่านะนบีน่ะบ่นถึงพ่อถึงแม่ตัวเอง ว่าอยากจะรู้พ่อแม่ตัวเองเป็นยังไงเสร็จแล้วเราก็ลงอายะนี้อย่าไปถามถึงชาวนรก ก็แสดงว่า นะแสดงว่าอะไรพ่อแม่ของนบีนั้นอยู่ในนรก นะครับอัลลอฮ์ห้ามถาม นะเราบอกอย่าไปถามเพราะนั้นเพราะเวลามีอายะนี้ลงมาปุ๊บนบีก็เลิกพูดอย่างที่เคยพูดก็คืออยากจะรู้ว่าพ่อแม่ตัวเองมีสภาพเป็นยังไง <coughs> นบีเลิกเลย นี่อันหนึ่งนี่ครับอันนี้เป็นคำอธิบายของอิบนุจารีด ส่วนอีกอันหนึ่ง นะท่านอิหม่ามกุตุบีบอกว่าที่บอกว่าไม่ต้องถามเนี่ยวะลาตัสอันเนี่ยบอกว่าไม่ต้องถามและเจ้านั้นไม่ต้องถามถึงสภาพของชาวนรกแปลว่าอะไรมันยิ่งกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ นะ กอดบะละก็ฟาวก็มาตะฮซับวะกอดซะกรนาฟีตัซกิเราะห์ฟิตัซกิเราะห์ วะกอดซะกรนาฟิตัซกิเราะห์อันนัลลอฮะอะฮยาละฮูอะบะวัยฮิฮัตตาอามานาวะอะญิบนาอันกอลิฮิ อินนะอบีวะอะบาอินนะอะบากอินนะอบีวะอะบากะฟินนาร์กุนตุอัลหะดีษมารวีฟีฮายาติ อะบะวัยฮิอะลัยฮิสสลามไลซะฟีชัยอิมินัลกุตุบิสซิต นะแล้วก็ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกเราก็เคยพูดถึงไปแล้วนะ ถึงเรื่องไงที่มีรายงานว่าอัลลอฮ์ทรงนะจะมีคนบางกลุ่มบอกว่าไอ้พวกวะฮาบีนี่ หาว่าพ่อแม่นบีอยู่ในนรก นะ บอกว่าวะฮาบีนี่เชื่อผิดเข้าใจผิดเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วมีหะดีษที่บอกว่าอะไรเวลานบีถามถึงพ่อแม่เนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้อะไรให้พ่อแม่นบีเนี่ยกลับมามีชีวิตใหม่แล้วก็มาเข้ากะลิมอชะฮาดะกับนบี นะ ฮัตตาอามานะฟะอาจิบนา ฟะอาจับนาอันซะอันกาลิฮี นะแล้วเราก็ได้ตอบไปแล้วว่าอะไรเพราะมันมีหะดีษหนึ่งว่าอินนะอาบีแท้จริงพ่อของฉันว่าอาบากะฟินนาดแล้วก็พ่อของคุณอยู่ในนรกทั้งคู่ นะกุลตูแล้วท่านอิบนุกะซีรก็อธิบายเพิ่มอีกว่าหะดีษที่รายงานเรื่องไงเรื่องว่า อัลลอฮ์ให้พ่อแม่ของนบีกลับมามีชีวิตฟื้นขึ้นมาใหม่มีชีวิตแล้วก็มาอีมานกับนบีเนี่ยนะ มันเป็นอะไรเป็นหะดีษที่อะไรดออีฟ นะไม่มีบันทึกอยู่ในอะไรในกุตุบซิตตะคือหนังสือหะดีษทั้งหก หกเล่มเนี่ยไม่มี ที่เชื่อถือได้นี่มันไม่มีแล้วก็มันเป็นหะดีษที่ดออีฟนี่นะเพราะฉะนั้นอย่าเอาหะดีษดออีฟมาอ้างเพราะว่ามันอ้างไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้หะดีษที่ที่มีน้ำหนักกว่านี่ก็บอกเหมือนกันหมดบอกว่าอะไรบอกว่า พ่อกับแม่ของนบีเนี่ยไม่ได้เข้าสวรรค์ นะครับเพราะว่าอะไรไม่ได้อีมาน นะไม่มีอีมานไม่ได้อีมานกับอะไรกับชะรีอะห์ที่ตัวเองจำเป็นต้องอีมานในยุคนั้น นะครับ วัลลอฮุอาลัม ซุมมะกอละอิบนุจารีดฮัดดะซะนี นะมีรายงานจากท่านอิบนุจารีดต่อไปว่าอะไร อันนันนบีกอละซาตะยามินไอนะอะบะวายะ นะอีกรายงานนึงบอกว่าไอนะอะบะวายะพ่อแม่ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฟานุซิลัตอินนาอัรซัลนากะบิลฮักกิบะชีรอวะนะซีรอวะลาตุสอัลุอันอัศฮาบิลญะฮีม นะครับนี่ก็อีกเป็นอีกหะดีษหนึ่งเหมือนกันก็คือสืบเนื่องมาจากนบีเนี่ยมา มารำพึงรำพันถึงไงถึงพ่อแม่ตัวเองแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงลง อายะนี้ลงมาว่าวะลาตุสอัลุอันอัศฮาบินญะฮีมอย่าได้ถามถึงชาวนรก นะครับแต่หะดีษนี้ที่รายงานมาทั้งหมดนี่ก็เป็นเป็นหะดีษมุรซันเหมือนกัน นะครับเป็นหะดีษที่ไปไม่ถึงนบี นะครับวะกัดรัดดะอิบนุจารีดฮาซาลกาลมารวีอันมุฮัมมัดบินกาบินกอซี ซาลิกะอิสติฮาละตุชชัก มินัรรอซูลฟีอัมริอะบะวัยฮินะครับบอกว่าอะไรมันเป็นไปไม่ได้ท่านอิบนุจารีดตอบโต้หะดีษที่รายงานเนี่ยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่นบีเนี่ยจะเกิดความสงสัย นะว่า ว่าพ่อแม่นี่จะอยู่ที่ไหนอยู่ยังไง วะอิคตาระ อัลกิรออะตัลอูลาและท่านอิบนุจารีดก็บอกว่าให้เลือกวะลาตุสอัลบอกว่าไม่ได้ถูกสอบสวน นะ แปลใช้คำอธิบายว่าวะลาตุสอัลูแทนแปลว่าอะไรนบีจะไม่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับชาวนรก ผู้ปฏิเสธทั้งหลายที่อะไรเมื่อไม่เชื่ออัลลอฮ์ก็ต้องลงนรกเมื่อลงนรกไปแล้วนบีจะต้องรับผิดชอบพวกเขาไหมนบีไม่ต้องรับผิดชอบใดๆนะครับก็คือนบีมีหน้าที่แค่แค่บอกแค่กล่าวแค่เตือนเท่านั้นนะครับแต่ไม่ไม่ต้องรับผิดชอบว่าทำไมบอกยังไงแล้วเขาไม่เชื่อล่ะไม่ต้องนะนบีไม่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับเราวันนี้นะมีอาจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นตัวครูเป็นอะไรก็แล้วแต่ออกไปเตือนเขาเขาไม่เชื่อ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปรับผิดชอบว่าทำไมล่ะเขาไม่เชื่อ นะครับ หน้าที่ของเราคืออะไรคืออธิบายให้ละเอียดที่สุดให้ดีที่สุดใช้ภาษาที่ที่เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่านั้นพอนะครับไม่แล้วก็เสร็จแล้วถ้าทำเต็มหน้าที่เต็มกำลังความสามารถแล้วเราไม่ต้องอะไร ไม่ต้องไปห่วงแล้วนะครับว่าเขาทำไมจะเชื่อจะไม่เชื่อนะครับบางคนบอกแล้วไม่เชื่อนี่โอ้โหหูกลมเลยไอ้บ้านนี้หมู่เกมนี้เข้าไม่ได้นะมันเป็นกาเฟตทั้งหมู่อ่อนเละเทะไปหมดนะครับนะก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับอ่ะสำหรับเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.